ครับผม สวัสดีครับผม โอ้ เอาไอ้ซื้ออันบักพร้าวไปไว้นั่น เป็นหยังแม่นบ่ เอาจักแซง <laughs> นี่ครับผมภารกิจลับ เนี่ย เบิดมื้อ เบิดมื้อเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ 10 เบิดมื้ออะ <laughs> พาข่อยขี่รถเบิดมื้อมาหาบักพร้าวนี่นะ โอ้ ร้านประจำเพิ่นบ่ครับ เพิ่นไว้เอาดูบ่แม่
เพราะว่าของอื่นมันแพงเนี่ย เขาขายหน่วยละ 35
อันนี้หน่วยจักบาทครับ
แม่มาส่งมาที่
อ๋อ
ขึ้น
เอา เจ้าก็วางก่อนไหมล่ะ
หาแล้ว คอยหาแล้ว
มาเบิดมื้อ
เบิดมื้อ
เบิดมื้อเอากินแล้วข้าว
มีคน มื้อนี้ในคอมเมนต์มีคนบอกว่า ลุงใส่เสื้อป้า บ่แม่นนะครับผม เพิ่นใส่เสื้อคือกันซื่อๆ ครับ
เห็นเสื้อ
เอานับซอยหนึ่ง
เอานับ นับ นับ นับ
เสื้อคนละโต แต่บังเอิญมันใส่คือกัน แต่ว่าลุงก็สิใส่เบอร์ M มันใส่เบอร์ L
นับ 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 นับ
นับ
สาม สาม หก เก้า
เฮ้ย จะนับได้ไง นับเดี๋ยว
เอา
แปดบอก
สาม
แปด
แปด
14
เอ้า ผมพูดยังแม่เนี่ย
ฮอลแลนด์ อร่อยเลย ลูกเล็กๆ เนี่ยอร่อยนะจ๊ะ
ฮอลแลนด์
ฮะ
ฮอลแลนด์
บักแตงไทยกับลูกหวานเลยเด้อ
ฮะ
ไทยผัก
ใช่ ลูกนี้มันหวานป่ะแม่
หวาน
หน่วยจักบาทค่ะ
โลละ
โลละ จ้า มันชุกแล้วค่ะนี่
มันยังทำได้อยู่เลย
โอ้ย เดี๋ยวไปซื้อบักฮุ่งฮอลแลนด์ไปกิน ฮอลแลนด์ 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 มันเป็นฮอลแลนด์ เอาโลนึงค่ะ
อ่ะ แล้วบ่เอาบักโม่นำบ่
เดี๋ยวไปฝากแม่ยาซีแล้วมักส้มซ้ำนี่ล่ะ
แล้วอันบ่เอาบักโม่ไปนั่นนำบ่ลุง
ฮะ
บักโม่
สี่หน่วย 24 หน่วยทั้งหมดแม่
จ้า
24
250 250
เท่าไหร่คะนี่
100 350
นี่มันสุกแล้วบัด
แล้ว
ปลาหัวกินแล้วเนาะ
แม่
ปลาทอดแล้ว
ปาดหัวมันจะกรอบมันจะเป็นตัวเมียเขาบอก
อ๋อต้องคุมเป็นตัวเมีย
จ้ามันมีอยู่นะเนี่ย
เป็นตัวเมีย
มีแบบนี้แบบนี้เนี่ย
อ๋อ
พันอย่างอะไรเลยไง
อันนี้ตัวเมีย
เนี่ยเหรอ
อันนี้ตัวผู้
น้ำหอมคือกันมันเป็นมะพร้าวโชนมะพร้าว100
ตัวเมียตัวผู้
โอ้
เอามาไว้
ฝากยาสิ
แล้วก็เป็นของดีคนเรา
เอาพอดีค่ะแม่
มันแปลก
ทำไมอ่ะ
อันนี้2 กิโลนะคะเอาเกินไปเลยตั้งครึ่ง
เกินไปเลย
เป็นสามเลยบัดนี้
3 กิโลแม่
คือบ่เอาหน่วยกันบอกดีนะ
ปุ่มโหดเลยเอาคุณจ้างมันด้วยแม่
โอ้ย
แต่เนื้อมันเยอะนะจ๊ะ
เออ
เห็นไหม
โอเคโอเคสามสามพอแล้ว
ค่ะ
หน่วยเดียว
ให้เลยเอามา
แถมไม่เลยค่ะหมอ
<laughs>
เอาไปกินเลย เอามา ไปจ่ายเงินไปจ่ายเงิน
เจ้าจ่ายเงินเจ้าจ่ายเงิน ไหว
ไม่ได้กินข้าวหรือยัง
บักพร้าวเพื่อนละนี่
ไม่ไหวคะ
โอ้อันนี้บักพร้าว
24แม่
บักพร้าว24หน่วยครับ
24
ก็หาที่น้องของเรา
มันเป็น600แต่วันนี้เท่าไหร่ก่อนของเรา อันนี้
3 โล
3 โลค่ะ
70 บาทเนาะ
ก็สี่หน่วย350บอก
อะไรคะ
ข้าวนะ
เอา
ก็
คนละ25นี่25 24
ร้อย
จ้า ส่วนอันนี้70 บาทเนาะ เป็นค่ะ70เท่ากับเป็น700 670 170 700
700
หน่วยจักบาทป่ะเนี่ย
ไอ้ยังค่ะนี่ยังน้ำมันคือบอก
จะเป็นถุงน้ำมันค่ะแบบนั้น เมื่อละ35 บาทร้อนเลยค่ะไม่ได้เลยลูก
คือพอดีเลยค่ะ คนอื่นไม่ต้องกินนะคะ
เดี๋ยวที่มันปั่น
30พอดี ไม่เจียค่ะ เขาคือค่ะ
เวลา ได้ เลยนะคะ
ครับ ขอบคุณครับแม่
ขอบคุณครับ เอาไป
นะต่อค่ะ
ครับ
เผาปั่นแก้ว
เอาอะไรสาดเอาอะไร แก้วหนึ่งครับ
ป้าบ่กินป่ะ
เมียไม่ให้ลูก
พบนครบา ดาลสวงสวรรค์วิมานนาคา มหาราชราชา องค์นาคา เทพบดี องค์ปฐมแห่งมวลนาคนาคาพญาอนันตนาคราชนบอภิวาทมหาราชราชา ทรงพระบุญญา ด้วยพระบารมี พระนางอุสานันตาวดีเทวีทรงงามนาชีสีชายาเอกอนันต์ วันท่าไทยผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาดาล ลูกหลานย่อสาธุการ พระผู้ทรงญาณ ด้วยพระบารมี องค์พญานักบุญจาลิน นาคนาชิน แห่งวังนาคา ทรงหักษาพระศาสนา แห่งองค์สัมมาสามนาโคดม สง่า